แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับและถ้าหากใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม FIFA Mobile ราคาถูกสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านนี้เลยครับผม Over Top Up นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น FIFA Mobile Ragnarok Call of Duty หรือเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเติมไวปลอดภัยหายห่วงยิ่งถ้าหากบัญชีล็อกอินด้วย Facebook ยิ่งเติมง่ายเข้าไปใหญ่แถมที่ร้านยังมีระบบตอบลูกค้าอัตโนมัติโดยไม่ต้องรอแอดมินมาตอบคำถามใดๆสะดวกปลอดภัยขนาดนี้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนแล้วนะครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยอย่าลืมไปเติมกันด้วยนะจ๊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 ะฝากอุดหนุนด้วยนะครับและถ้าหากคุณเป็นมือใหม่นะครับและมีปัญหาเกี่ยวกับการเล่นฟีฟ่าโมบายนะก็สามารถเข้ามาสอบถามผมได้ในเพจได้แบบส่วนตัวส่วนตัวเลยนะครับผม กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวฟีฟ่าโมบายและสายฟรีทุกท่านกันด้วยกันละกันนะครับผมนะแล้วก็มือใหม่ด้วยนะครับผมนะครับผมสำหรับในเรื่องของการเข้าลีกนะครับผมนะตอนนี้ในลีกก็เต็มแล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่กำลังที่จะเข้ามานะครับผมเดี๋ยวผมดูโอกาสดีๆก่อนนะครับผมนะว่าเอ่อจะมีการเคลื่อนไหวในกลุ่มเอ่อในลีกอีกไหมนะครับผมนะสำหรับคนที่อยากเข้ามานะครับผมตอนนี้ประชาสัมพันธ์ก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้ลีกยังเต็มอยู่นะครับเอาละครับผมสำหรับมาในเรื่องของเรากันเลยก็แล้วกันนะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็นทางด้านของอ่ะการจัดทีมให้สายฟรีนั่นเองนะครับผมนะหรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาเริ่มเล่นใหม่ๆนะครับผมนะก็จะเป็นแนวทางของการทำทีมของสำหรับมือใหม่นะครับผม นะครับผมก็ได้จัดทีมมาได้ดังนี้เลยนะครับผมก็จะมี สิบเอ็ด คนพอดีเลยนะครับผมไม่มีตัวสำรองใดๆนะครับก็จะมาในงบที่ไม่สูงจนเกินไปนะครับผมสายฟรีหรือว่ามือใหม่ก็พอที่จะหามาจับจองเอ้ยพอที่จะหามาใช้กันได้ง่ายๆนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตั้งแต่คนแรกกันเลยนะครับผมก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับผมนะผู้รักษาประตูในวันนี้นะครับนั่นก็คือมาร์ติเนสนั่นเองนะครับผมนะครับมากับมูลค่าเอ่อหกแสนเท่านั้นเองนะครับผมนะ หกแสนสองหมื่นสี่พัน นะก็นะครับผมตัวนี้นะครับผมก็จะมาที่ความสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับผมแล้วก็มีคุณสมบัตินะครับช่วยในการของเปิดมุมนะเป็นเป็นผู้รักษาประตูที่ช่วยเปิดมุมได้แล้วก็เล่นเพื่อทีมนะครับผมสำหรับคุณสมบัตินะเอาที่ถนัดถือว่าโอเคเลยนะครับผมช่วยในการออกบอลได้ดีเวลาที่เราส่งคืนโกนะเท้าซ้ายสี่เท้าขวาห้าต่อมาทางด้านของ skill boost นะครับผมก็คือ number one นั่นเองนะครับผมนะซึ่งจะช่วยเพิ่มอะไรบ้างนะครับผมก็จะช่วยนะครับผมในการส่งบอลนะครับผมแล้วก็การตอบสนองปฏิกิริยานะครับผมแล้วก็การพุ่งตัวของผู้รักษาประตูนะครับผมแล้วก็การเตะนะครับเอาครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของพลังข้างในกันบ้างนะครับผมว่ามีอะไรเด่นๆสำหรับผู้รักษาประตูคนนี้กันบ้างก็แล้วกันนะครับผมนะที่เห็นได้ชัดเลยนะครับผมก็คือการพุ่งตัวของผู้รักษาประตูนะครับผมนะแล้วก็การคุมตำแหน่งของผู้รักษาประตูการตอบสนองครับแล้วก็การรับลูกนะครับผมการเตะแล้วก็ปฏิกิริยาที่ดีนั่นเองนะครับผมส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่ามันเหนียวแปลกๆนะครับผมนะเหนียวไม่โกงเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นโกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ดีเลยในระดับหนึ่งเลยนะครับผม เอาละครับและต่อมานะครับก็มาในส่วนของ ซี บี กองหลังกันบ้างนะครับผมนั่นก็เป็นคนนี้เลยครับผมคุณเด้นั่นเองนะครับสำหรับราคาค่าตัวนะครับผมก็อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น เท่านั้นเองนะครับผมทางด้านของรูปร่างกันบ้างนะครับผมก็สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะแล้วก็มีความขึ้นสูงลงสูงนะครับผมนะสำหรับกองหลังนะครับผมอันนี้เน้นมันอย่างเดียวนะถ้าจะเอาเกมรับมันก็พอได้นะครับผมแต่ผมคิดว่าแผนที่ผมจัดมามันต้องเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ skill boost นะครับผมก็จะเป็นการประกบตัวผู้ต่อสู้นะครับผมไปดูกันเลยนะครับว่าจะช่วยเพิ่มอะไรบ้างนะครับผมสำหรับ skill boost นะก็จะช่วยในการประกบตัวความแข็งแกร่งนะครับผมแล้วก็การรับรู้ความก้าวร้าวครับแล้วผมแล้วก็การวิ่งนั่นเองนะครับผมมีความเร็วนั่นเองนะประมาณนั้นส่วนพลังข้างในนะครับที่เด่นๆก็เห็นจะเป็นความเร็วนั่นเองนะครับผมนะ speed ต้น speed ปลายที่ดีนะครับมี speed ต้นที่ดีครับผมแล้วก็มีการส่งลูกไกลที่ดีครับส่งลูกใกล้ดีนะครับผมนะแล้วก็มีการควบคุมบอลนะแล้วก็มีความว่องไวนะครับกองหลังที่มีความว่องไวถือว่าค่อนข้างที่ดีนะครับผมแล้วก็มีปฏิกิริยาที่ดีครับสมดุลดีประกบตัวดีครับผมประกบตัวเก้าสิบแปดเลยนะแล้วก็มีการยืน tackle ครับผมแล้วก็ slide tackle การรับรู้การโหม่งนะครับผมแล้วก็มีความแข็งแกร่งนะครับผมนะเฮ้ยสามารถโหม่งได้นะแต่ว่าความสูงอาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าพอใช้ได้เลยครับผมนะถือว่าเป็นนักเตะที่มีความขยันอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมประมาณนั้นครับผมสำหรับคุณเด้นะต้องลองดูครับต้องลองดูตัวนี้ครับผมกองหลังคนต่อมานะครับผมก็นี่เลยครับคาเลสปูโยนั่นเองนะครับผมหลายๆคนคงต้องรู้จักกันดีนะครับผมเอ่อก็จะมาในค่าตัวนะครับผม สามแสนแปดหมื่น เท่านั้นเองนะครับผมราคาถูกๆเลยส่วน skill boost ของเขานะครับผมก็จะเป็นการประกบตัวคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับผมที่ผมเลือกตัวนี้มาก็เพราะตรงนี้เลยครับผมสำหรับ work rate นะครับผมนะก็จะมาในของทางด้านบุกกลางนะครับผมแล้วก็รับสูงนะแล้วก็มีความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่นะครับผมนะแล้วก็มีคุณสมบัติเป็นผู้นำนะครับผมแล้วก็โหม่งทรงพลังครับแล้วก็เล่นเพื่อทีมนะครับทางด้านของ skill boost นะครับผมก็จะคล้ายๆกับคุณเด้เลยครับผมนะก็จะเพิ่มนะครับการประกบตัวความแข็งแรงนะครับผมนะแล้วก็การรับรู้ความก้าวร้าวครับผมแล้วก็การวิ่งนะครับผมก็ถือว่ามีความเร็วอยู่บ้างนะครับในส่วนของค่าพลังด้านในนะครับผมนะก็จะมีความเร็วครับผมพอได้ครับผมนะแล้วก็มาในส่วนของเอ่อเกมรับครับผมจะเด่นทางด้านของเรื่องเกมรับนะก็จะมีนะครับผมปฏิกิริยาที่ดีนะครับผมนะตามสไตล์ของนักเตะสเปนนะแล้วก็มีการประกบตัวที่ดีนะครับผมถึงเก้าสิบหกนะครับผมการ tackle นะครับผมเก้าสิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็ slide tackle เก้าสิบสี่ครับผมการรับรู้อีกเก้าสิบแปดนะครับผมการโหม่งอีกเก้าสิบสองนะครับผมมีความแข็งแกร่งด้วยนะครับผมถึงเก้าสิบห้าเลยนะมีความก้าวร้าวเก้าสิบสี่ครับผมกระโดดเก้าสิบเอ็ดนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นนักเตะที่ดีในตัวหนึ่งเลยนะครับผมนะคิดว่าแล้วก็ เอ ไอ ของเขาก็ดีด้วยนะครับผมจะช่วยเข้าไป tackle หรือว่าเข้าไปแทงบอลเสียบบอลจิ้มบอลอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะก็คือ เอ ไอ ที่ดีที่เขาให้มากับตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับผมเป็นในส่วนของทางด้านแบ็กซ้ายกันบ้างนะครับผมนะครับหรือที่เรียกกันว่าเตโอนั่นเองนะครับผมนะซึ่งตัวนี้นะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับส่วนทางด้านของความสูงนะครับผมก็หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรนะครับผมส่วนการเล่นเกมรุกนะครับสูงแล้วก็การเล่นเกมรับนะครับปานกลางก็ว่าลงมาช่วยล้วงบอลในเกมรับด้วยแล้วก็ช่วยบุกด้วยนะครับสำหรับราคาค่าตัวนะครับผมก็เพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่น เท่านั้นเองนะครับผมโดยประมาณนะส่วนทางด้านของ skill boost นะครับผมก็เป็นฝีที่เท้านั่นเองนะครับแฮ่เอาละครับผมนะสำหรับการ skill boost ของเขานะครับก็จะเพิ่มความเร็วนะครับผมแล้วก็เพิ่มการเร่งความเร็วนะครับผมเพิ่มความว่องไวแล้วก็การส่งลูกไกลแล้วก็การรับรู้นะครับผมค่าพลังด้านในนะครับผมที่เด่นๆเลยก็จะเป็นทางด้านของความเร็วนะครับผมนะการเร่งความเร็วแล้วก็การวิ่งที่ดีนะครับผม speed ต้นแล้ว speed ปลายที่ดีต่อเนื่องเลยนะครับผมนะแล้วก็มีการอ่านเกมนะครับผมแล้วก็การเปิดบอลที่ดีนะครับผมแล้วก็มีการของการเลี้ยงลูกนะครับผมแล้วก็การควบคุมบอลนะแล้วก็ความว่องไวปฏิกิริยานะครับผมแล้วก็มี tackle ได้บ้างนะครับผมก็สำหรับแบ็กก็ประมาณนี้ครับผมนะในการ tackle นะครับผมโดยรวมแล้วครับก็ถือว่าสารพัดประโยชน์อยู่เหมือนกันนะครับผมข้อดีของเตโอนะครับผมก็จะไม่ค่อยหลุดตำแหน่งของตัวเองนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเอาละครับผมสำหรับทางด้านของแบ็คขวากันบ้างนะครับผมนั่นก็คือคายวอลเกอร์นั่นเองนะครับผมและจุดเด่นของแบ็คคนนี้นะครับผมนั่นก็คือความขยันของเขานั่นเองนะครับผมนะส่วนค่าตัวของเขานะครับก็อยู่ที่ หกแสนหกหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองนะครับผมความอึดนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับเอาละครับผมสำหรับความสูงของเขานะครับผมก็สูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรนะครับผมแล้วก็มีคุณสมบัติทุ่มได้ไกลนะครับผมแล้วก็เลี้ยงบอลเร็วนะครับผมเลี้ยงเร็วนั่นเองนะครับผมนะส่วน skill boost ของเขานะครับผมนั่นก็คือปฏิกิริยานั่นเองนะครับผมก็จะช่วยเพิ่มนะครับในเรื่องของความเร็วนะครับผมการมองแล้วก็ปฏิกิริยาครับผมการเปิดบอลแล้วก็การ slide tackle นั่นเองนะครับผมนะครับผมในส่วนของความเร็วนะครับผมก็การเร่งความเร็วนะครับผมก็จะอยู่ที่เก้าสิบสามครับผมแล้วก็ความเร็วนะครับผมอยู่ที่เก้าสิบหกนะครับผม speed ต้นไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่ว่าเมื่อได้วิ่งแล้วความเร็วปลายจะดีมากเลยนะครับผมนะส่งใกล้นะครับผมลูกส่งไกลที่ดีครับผมแล้วก็การอ่านเกมเจ็ดสิบสามแล้วก็มีการเปิดบอลนะครับผมแปดสิบเอ็ดเนาะมีของทางด้านของการเลี้ยงลูกนะครับผมแปดสิบสามแล้วก็มีการควบคุมบอลนะครับแปดสิบห้าปฏิกิริยาเก้าสิบเอ็ดครับแล้วก็การ tackle นะครับผมแปดสิบแปดแล้วก็มีการ slide tackle แปดสิบหกครับผมการรับรู้แปดสิบสี่ครับผมมีความแข็งแกร่งด้วยนะครับผมนะถึงแปดสิบเก้านั่นเองนะครับผมมีความก้าวร้าวอยู่ที่เก้าสิบสามครับผมต่อมานะครับผมก็เป็นทางด้านของตำแหน่ง ซี เอ็ม กันบ้างนะครับผมนั่นก็คือจูดเบลลิงแฮมนั่นเองนะครับผมนะเอ่อก็จะมาในค่าตัว สามแสน เท่านั้นเองนะครับผมนะกับพลังเอ่อ stamina ที่เยอะมากเลยนะครับผมแล้วก็เอ่อมีเท้าที่ถนัดถึงเท้าซ้ายสี่เท้าขวาห้านะครับผมเป็นกองกลางที่เอาไว้เน้นจ่ายบอลเลยนะครับผมส่วนรูปร่างนะครับผมก็จะหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรนะครับผมแล้วก็ work rate นะครับขึ้นสูงลงสูงนะครับผมนะก็ พลังคุณสมบัติติดตัวนะครับผมก็จะเป็นเน้น tackle นั่นเองนะครับผม skill boost นะครับผมก็จะเป็นการมองนะครับผมว่าหรือว่า vision นั่นเองนะครับผมนะก็จะช่วยในการมองนะครับปฏิกิริยาครับแล้วก็การส่งลูกใกล้นะครับผมแล้วก็เพิ่มความเร็วนะครับผมแล้วก็การยิงไกลนั่นเองนะครับผมส่วนทางด้านของพลังด้านในนะครับผมก็จะมีการเร่งความเร็วนะครับผมแล้วก็มีการวิ่งนะครับผมนะแล้วก็ที่เด่นๆเลยก็จะเป็นการส่งลูกใกล้ส่งลูกไกลนะครับผมแล้วก็การอ่านเกมนะครับแล้วก็การเลี้ยงลูกนะครับผมแล้วก็การคุมการคุมบอลนะครับผมแล้วก็ความว่องไวปฏิกิริยาครับความสมดุลประกบตัวนะครับผมแล้วก็มีการ tackle ที่ดีนะครับผมนะก็ถือว่านะครับผมลุกได้รับได้นะครับผมนะความก้าวร้าวถึงเก้าสิบแปดเลยนะทุกคนประมาณนั้นเลยครับผมมีกระโดดด้วยนะครับแต่การโหม่งไม่ค่อยดีให้มาทำไมว่ากระโดดโอเคครับผมก็ผ่านไปเลยนะครับผมเอาละครับผมสำหรับ ซี เอ็ม คนต่อมานะครับผมนั่นก็คือเปรินั่นเองนะครับผมอ่านชื่อผิดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับผมส่วนราคาค่าตัวนะครับผมก็อยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะแล้วก็มีเท้าที่ถนัดนะครับผมก็คือเท้าซ้ายสี่เท้าขวาห้านะครับผมนะแล้วก็มี stamina พลังงานที่เยอะพอสมควรเลยนะครับผมนะเยอะเลยแหละ skill move อีกสี่ดาวนะครับผมนะสำหรับความสูงนะครับผมก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรนะครับผมความขยันนะครับ work rate ก็คือขึ้นสูงลงสูงนะครับผมแล้วก็คุณสมบัตินะครับมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็คุณสมบัติเหนือชั้นนะครับผมตามสไตล์ของนักเตะสเปนนั่นเองนะครับผมให้นึกถึงอินเนต้าอ่าชาบีนะครับผมแล้วก็เทียโก้นะครับผมเทียโก้คันทาร่านะครับผมแนวๆนั้นเลยนะครับเอาละครับต่อมาเป็น skill boost กันบ้างนะครับผมนั่นก็คือการส่งไกลหรือว่า long pass นั่นเองนะครับผมก็จะช่วยเพิ่มนะครับผมการส่งลูกไกลนะครับการคุมบอลนะครับผมการมองก็ความเร็วในการวิ่งนะครับผมแล้วก็การส่งลูกใกล้นั่นเองนะครับผมนะมาในส่วนของพลังด้านในกันบ้างนะครับผมก็จะมีความเร็วนะครับผมเก้าสิบนะครับผมการเร่งความเร็วอีกแปดสิบสี่นะครับผมโอ้ส่วนทางด้านของอ่าการส่งใกล้ส่งไกลนะครับผมค่อนข้างดีเลยดีมากๆเลยแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็การมองนะครับผมการอ่านเกมที่ดีนะครับผมการควบคุมบอลนะครับการครองบอลความว่องไวครับผมสมดุลปฏิกิริยาดีครับผมนะก็สำหรับเป็นกองกลางตัวสร้างสรรค์เกมเลยโดยขนาดแท้เลยก็แล้วกันนะครับผมนะเอาละครับผมไปดูคนอื่นกันต่อได้เลยครับต่อมานะครับเป็นทางด้านของตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม กันบ้างนะครับผมก็คืออิมานูเอลเปอร์ตีนั่นเองนะครับผมนะก็นะครับผม stamina สิบ สิบ สิบขีดเต็มเลยนะครับผมนะก็มากับค่าตัว เก้าแสน เท่านั้นเองนะครับผมสำหรับความสูงนะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับผมนะแล้วก็ work rate ของเขานะครับผมขึ้นสูงลงสูงนะแล้วก็คุณสมบัติติดตัวนะครับผมก็คือการยิงประตูจากที่ไกลนะครับผมแล้วก็เล่นเพื่อทีมนั่นเองนะครับผมและทางด้านของ skill boost นะครับผมนะครับก็จะเป็นการครองบอลนะครับก็จะช่วยเพิ่มนะครับความก้าวร้าวการประกบตัวนะครับผมแล้วก็การ tackle แบบยืนนะครับผมแล้วก็การเร่งความเร็วแล้วก็การส่งลูกไกลเอ้ยลูกใกล้นะครับผมนะลังข้างในนะครับผมที่เด่นๆก็จะมีการยิงลูกไกลนะครับผมการคุมตำแหน่งแล้วก็การส่งลูกใกล้นะครับผมแล้วก็การส่งลูกไกลการอ่านเกมเปิดบอลนะครับผมแล้วก็การควบคุมบอลปฏิกิริยาครับผมแล้วก็การประกบตัว เกมรุกได้ครับผมเกมรับดีมากๆครับผมนะสำหรับค่าพลังเกมรับที่ให้มานะครับผมก็จะเป็นการยืน tackle นะครับผมเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า เลยนะการ slide tackle อยู่ที่ เก้าสิบสี่ เลยครับผมการรับรู้ เก้าสิบเก้า นะครับผมการโหม่ง แปดสิบหก ครับผมมีความแข็งแกร่งด้วยนะครับผมนะถึง เก้าสิบห้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับผมโอ้โห ค่าพลังเกมรับที่ให้มาถือว่าดีพอๆกับ stat นักเตะเยอะๆเลยนะครับผมนะเอาละครับผมสำหรับตำแหน่งต่อมานะครับผมเราก็มากันที่ตำแหน่งของปีกซ้ายกันบ้างนะครับผมนั่นก็คืออินซิเย่นั่นเองนะครับผมนะสำหรับ ราคาค่าตัวนะครับผมก็ เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะครับผมประมาณนั้นครับแล้วก็มี skill move นะครับผมอยู่ที่ สี่ ดาวนะครับผมแล้วก็เท้าที่ถนัดนะครับเท้าซ้าย สี่ เท้าขวา ห้า นั่นเองนะครับผม stamina นะครับเล่นได้อยู่ครับผมสำหรับ skill boost นะครับผมก็คือความว่องไวหรือว่า agility นั่นเองนะครับสำหรับ agility ก็จะช่วยเพิ่มความว่องไวนะครับผมการเร่งความเร็วเส้นโค้งนะครับผมการยิงโค้งนะครับแล้วก็การทำประตูแล้วก็ปฏิกิริยาครับที่เพิ่มมาให้นะสำหรับสัดส่วนของเขานะครับผมก็จะสูง หนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรนะครับผมแล้วก็ work rate นะครับขึ้นสูงรับกลางนะครับผมนะก็จะมีคุณสมบัตินะครับเหนือชั้นนะครับผมแล้วก็การยิงประตูจากระยะไกลนะครับผมแล้วก็ปั่นไซก้อยนะครับทางด้านของค่าพลังนะครับผมก็จะมีการ speed ต้นที่ดีนะครับผมอาจจะเป็นตัวที่มีออกตัวที่ดีครับผม speed ต้นออกตัวที่ดีแล้วก็จะมีทางด้านของ skill move นะครับผมที่ต้องใช้ในการเลี้ยงหลบคู่แข่งนะครับผมนะแล้วก็มีการอ่านเกมที่ดีครับแล้วก็มีการเลี้ยงลูกนะครับความว่องไวการควบคุมบอลนะครับผมสมดุลที่ดีครับสำหรับอินซิเย่นะถ้าสำหรับสไตล์การเล่นของเขานะครับก็กระชากครับผมกระชากสั้นๆแล้วก็ใช้ skill เลี้ยงหลบนะครับแล้วก็ตัดเข้ามาปั่นนะครับผมด้วยเท้าขวาที่ถนัดนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นครับเอาละครับผมสำหรับคนต่อมานะครับนั่นก็คือเคียซ่านั่นเองนะครับผมเพื่อนร่วมชาติของอีซีเย่นั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นทางด้านของปีกขวานั่นเองนะครับผมส่วนเท้าที่ถนัดนะครับผมก็เท้าซ้ายสี่เท้าขวาห้านะครับผม stamina สูงนะครับผมแล้วก็ skill move สี่ดาวนะครับผมกับราคา เก้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมทางด้านของ skill boost นะครับผมก็จะเป็นเอ่อ agility นั่นเองนะครับผมก็จะช่วยเพิ่มความว่องไวนะครับผมการเร่งความเร็วการยิงโค้งการทำประตูนะครับแล้วก็ปฏิกิริยานะครับผมส่วนรูปร่างของเขานะครับผมความสูงนะครับก็สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผมส่วน work rate นะครับผมก็คือสูงกับกลางนะครับส่วนคุณสมบัติติดตัวนะครับผมก็คือยิงประตูจากที่ระยะไกลนะครับผมแล้วก็เลี้ยงบอลเร็วนะครับมาดูพลังข้างในกันบ้างนะครับผมนะสำหรับการเร่งความเร็วนะครับหนึ่งร้อยยี่ หนึ่งร้อยสองนะครับผมนะแล้วก็ความเร็วหนึ่งร้อยนะครับผมแล้วก็มีจุดเด่นทางด้านของการเลี้ยงลูกนะครับการควบคุมบอลนะครับผมแล้วก็ความว่องไวปฏิกิริยาสมดุลนะครับก็เป็นปีกที่ค่อนข้างที่จะมีความเร็วจี๊ดจ๊าดเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับคนสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือมาร์ติเนสนั่นเองนะครับผมตำแหน่ง เอส ที นั่นเองนะครับผมกองหน้าของวันนี้ของเรานั่นเองนะครับผมนะก็จะมาที่เท้าซ้ายสี่เท้าขวาห้านะครับผม stamina ค่อนข้างเล่นได้ทั้งเกมนะครับผมนะแล้วก็ skill move สี่ดาวนะครับผมกับราคา เก้าแส สนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะเอาละครับผมส่วน skill boost ของเขานะครับผมนั่นก็คือกองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับผมนะก็จะเพิ่มการโหม่งนะครับพลังยิงการทำประตูการเร่งความเร็วนะครับผมแล้วก็การคุมตำแหน่งนะครับผมก็คือการยืนตำแหน่งที่ดีนั่นเองนะครับผมนะเอาละครับผมในส่วนของสัดส่วนของนักเตะกันบ้างนะครับผมก็สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับผมส่วน work rate นะครับสูงแล้วก็กลางนะครับผมแล้วก็คุณสมบัตินะครับผมเหนือชั้นกับลูกโหม่งทรงพลังนั่นเองนะครับผมหรือว่า power header นั่นเองนะค่าพลังนะครับผมก็จะมีทางด้านของความเร็วนะครับผมนะแล้วก็การทำประตูนะครับผมนะหรือว่าการจบสกอร์นะครับผม เก้าสิบห้า เนาะแล้วก็การยิงนะครับผมแล้วก็การยืนตำแหน่งนะครับผมแล้วก็ลูกวอลเล่ที่ดีนะครับผมแล้วก็การอ่านเกมพอได้ครับผมแล้วก็มีความคล่องแคล่วในการเลี้ยงบอลนะครับผมนะมีการเลี้ยงลูกที่ดีครับผมแล้วก็มีการควบคุมบอลปฏิกิริยาดีครับแล้วก็สมดุลที่ดีนะครับผมเป็นกองหน้าที่ตัวเล็กแต่ว่าครบเครื่องนะครับผมเมื่อไหร่ที่บอลอยู่ที่เท้านะครับก็สามารถผลิตเป็นสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการแนะนำนักเตะสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะครับผมนะก็ให้ซื้อนักเตะประมาณนี้เลยนะครับผมลองเอาไปจัดทีมกันดูนะครับว่าจะเล่นเป็นยังไงนะเอาละครับผมแล้ววันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบนะครับผมขอบขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ